ปอนยางจะแตกแล้ว โอ้
เฮ้ยกองระเบิด
ว้า
ตามถึงวันนี้กูได้ส่งเจงเลย
อ่ะ
เดี๋ยวผมเอาโซ่มาให้นะ
เออ
แอนตำรวจขี่มาพอดี โอ้
มันร้ายกาจเว้ย มันอยู่บ้านมันทำอย่างนี้ไหม ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ขี่แล้วครับ
รถ
นี่
ผมถ้าผมไม่ขี่มันก็ไม่ขี่อ่ะ
นี่
ช่วงนี้เน้นจอด
เออ
เน้นจอดไม่เน้นเดินทาง เอาน็อตไอ้น็อตที่มึงยึดเอ้ยน็อตที่มึงไอ้เอามาจากไอ้พ่อใหญ่มึงอะ
ออกแล้ว มันเบาๆเอาออก
<laughs>
น่ามาดูมัน
ช่วงนี้เขาฮิตตัดไอ้นั่นดิ
น่ามาดูมันทำมัน
ช่วงนี้เขาฮิตตัดไอ้
ผมยังออกไม่ได้ผม
แต่แผงคออะ
เออ
ออกไม่ได้ดู
เออว่ะ
มันหัวร้อนทุบทิ้งเลยครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังได้ถอดเดี๋ยวนะถอดให้
ตัดแผงคอตรงนี้เหรอนะ มั่วเลยเออใช่
เห็นเขาตัดกัน
โอ้ตรงนี้นี่หว่าไม่รอแผงคอ
ย่น ย่นนะครับ
เขาตัดนี่เหรอแต่มันก็ยังว่านั่นแหละ
อันนี้ตัดอะไรอันนี้อะไรนั่นนะ
ตัดแกน
เออแกน
กึ่งเราต้องเอาไปกึ่งโอ้ผมดูไอ้นั่นเนาะเสียไอ้เสียโบ้เนาะ ไอ้รถเดมันตำไอ้เมื่อกี้นี้ตำรวจใช่ไหมนะแล้วรถมันไปตำกันอ่ะที่มันขี่สวยสีฟ้า
กระบอกโชคหน้าแบบ
ก็บอกยกหน้าแตกเนาะ
แตกหมดเลย
เบี้ยว ให้มันเลยชิดสี
ตามดิ
ที่ไร
ที่รถแหกคอ แหกบนดอก
ปอนทำไมเขาออกตัวแล้วรถไปดีแต่ว่าแล้วทำไมเราออกตัวรถไป
คนละไซส์กัน
ลองสักรอบดิลองสักรอบดิฮะ
ไม่เดี๋ยวหงาย
ฮะ
ยังไม่อยากเข้าแก๊ง90องศาครับ
90 องศา
ไป
ไปเดี๋ยวเจอกันเออ
กลับแล้วนะ ครับ
ไปไป แวะมาเยี่ยมเยียนกันเรื่อยๆ เออ คันนี้สวยตลอด <laughs> แก๊งเพื่อนฉัน
คันนี้เน้นสวยไม่เน้นแรง
เออ เออเน้นสวยไม่เน้นแรง มันแวะมา หยอกล้อเล่นแล้วมันก็ไปอย่างเงี้ยทุกวัน คิดถึงเรา